ต้านแผ่นดินไหวและช่วยเหลือภัยพิบัติ ฉุกเฉินเมื่อไฟดับ เทียนในกระป๋องเหล็กแบบนี้ บ้านต้องมีสำรองไว้หลายกล่อง มันสามารถเผาไหม้ได้นานถึง 7 วัน ในสภาพแวดล้อมที่มืด เปลวไฟเล็กๆ นี้คือความหวังสุดท้ายของเรา มีสำรองไว้หลายกล่องที่บ้านจำเป็นมาก คนสมัยนี้ฉลาดจริงๆ รู้จักเริ่มเก็บเทียนแล้ว ฉุกเฉินเมื่อไฟดับ ต้านแผ่นดินไหวและช่วยเหลือภัยพิบัติ กล่องนี้สามารถเผาไหม้ได้ 7 วัน 7 คืน ในคืนที่มืดสนิท แสงเทียนเล็กๆ นี้คือแสงสว่างและความหวังสุดท้ายของเรา มีสำรองไว้ที่บ้านล่วงหน้าสำคัญมาก คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย ฉันก็ไม่อยากซื้อ แต่มันถูกจริงๆ ผลิตภัณฑ์ดีมาก ของแถมก็ดี หนึ่งอันก็พอสำหรับหนึ่งบ้าน เสียดายจริงๆ เสียดายที่ไม่ได้ซื้อมาก่อนหน้านี้ วันนี้ถือโอกาสที่โรงงานขายตรง ฉันซื้อเพิ่มอีกสองอัน นี่คือกล่องเทียนฉุกเฉินที่สามารถช่วยชีวิตในช่วงเวลาสำคัญ ทุกบ้านควรมีสำรองไว้บ้าง บรรจุในกระป๋องเหล็กกันฝุ่นกันน้ำ ในช่วงเวลาฉุกเฉินสามารถเผาไหม้ได้ 7 วัน 7 คืน ฉุกเฉินเมื่อไฟดับ ออกไปเที่ยว หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด มันสามารถนำแสงสว่างและความหวังมาให้ครอบครัวทั้งหมด ไม่ใช้ฟลูออรีน ไม่หยดน้ำมัน และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีควัน อายุการใช้งานยาวนาน แม้จะไม่ใช้พันวัน แต่ห้ามขาดแม้แต่วันเดียว รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย มีเทียนสำรองไว้ที่บ้านจำเป็นมาก เทียนฉุกเฉินนี้สามารถเผาไหม้ได้ทั้งวัน มีความสามารถต้านลมได้บางส่วน บรรจุในกระป๋องเหล็ก สะดวกในการเก็บรักษา ใช้ไม่หมดครั้งเดียว ปิดฝา ครั้งต่อไปยังใช้ได้ วันนี้ลดราคา 90% คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย